หลังที่สองพี่น้องสิหมานบ่
หารุ่นหลังสองเบิ่ง
ใส่น้ำสาพี่น้องใส่น้ำสา สิผ่านบ่หลังที่สอง โอ
อืม้
สวดเลยอู้
อ้าวชวดบานนี่จังซี่แม่
<laughs> โอ้ยปลาซิวปลาอันนี่กะเขาพี่น้องกุ้งกะหลายบานนี่อุ
กุ้งก็หลายเด้อพี่น้องบานนี่ อุ้้ยคันถือจังสีม่วนแม่
ย อู้
พูด
<laughs> เอาหลังที่สามบานนี่เอาเบิ้งหลังนี่
มารุ่นหลังสามมึงสิสวดคือว่าหันบ่ คือเงียบแท้ละเท้า ได้เงียบๆอยู่ใต้บ่
โอ้โหแล้วเนาะ
อืมคือเห็นเต็นอยู่
โอ้
สวดอีกแล้วโอ้ย
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
แม่นเบิดไปขาวๆเลยกุ้ง
มาคักมาแน่แท้
สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นักล่าเห็ดเมเตยพ่อเตยป่าแตก พอกันแรงวันที่สิบเอ็ดเด้อมื้อนี้
สิใส่อันตุ่มปลาซิว
สิใจตุ่ม
ตุ่มกุ้ง
กุ้งยามมาแรงมื้อเช้าจังสิมายามพี่น้อง ตุ่มมุ่ง เอาเริ่มหลังแรกตุ่มพ่อเตยก็บ่หลายหลังหาหลัง หาเพิ่นพอได้ปนได้แก้ว
สิได้กินบ่ ใส่น้ำสาเฮานี่ล่ะพี่น้อง
ใส่น้ำสาน้ำอันนี้ละพูด
ถือปลายไผ่ซะล่ะ สิหมานสิมีกุ้งบ่มื้ออื่นเช้าสิมายามพี่น้อง ตุ่มหาลัง มันถือกไหมบ่ ใส่หัวอาหาร ปลาดุกคือเก่าล่ะพี่น้อง สิหมานบ่มื้ออื่นสิพ่อได้ก่อยบ่มันหลุนมั้ง
อ้าวหลังแรกแขกหมานพี่น้องหางแรก เริ่มแล้ว พูดหมูเพิ่นกระชายอยู่ <laughs> น้ำฟางขาเป็นเขียวๆอยู่พุ่น
ต้น ต้นนั้นใส่ อันนี้ดอก <laughs> ใส่โซ่ ใส่บ่ยามม่วนนั่น อือ
หลังสองพี่น้องหลังสองบาน
เบิ่งของพี่น้องเพิ่นใส่ไว้ ใส่
ใส่ไว้แปดมือเลยล่ะพี่น้อง
ใส่แบบบ่ยาม บ่แม่นเต็มแล้วบ่น้อบาดนี้กุ้ง
มันหมานมันหมานมันหมานคือเก่า
สิได้ก้อยบ่มื้ออื่น หากินหาอยากน้ำทงไห้ทงหน้าพี่น้อง หาพอแต่ได้กินพี่น้องพ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นปานใด
อ้าวพอได้ปนพอได้ปน
พ่อได้ปน
มันหมานมันหมานคือเก่า
มาหกผักบุ้งคักแถในนี่
หลังสามหลังสามบาน
กวดผักบุ้งออกก่อน ทั้งผุ่นแปนอยู่ฟังทั้งผุ่น สิมีกุ้งให้ ได้ก้อยบ่มื้ออื่น มันหน่อยโพดบ่ล้มเด้อนั่นบ่เอาเครือผักบุ้งออกอีก
เดี๋ยวน้ำพอเตยเบิ่งเด้อสิมานบ่มื้ออื่นนี่
ตุ่มหาหลังบ่แม่นฟูขึ้นบ่น้อมันขึ้นน้ำ
บ่พูดดอก
หากอันนี้บ่คือบ่ค้ำเบิ่งแหน่ทั้งลุ่มน่ะ เครือผักบุ้งผ้าผู้ขึ้นมาจัก
เออมันหมานมันหมาน
อื้อหลังนี่
รุ่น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 ไปแล้วพอเตยง่ายมองก่อนพี่น้อง
เพิ่นใส่มันตื่นโพดแนมเห็นให้มันถ่วมในพี่ยัง
ตื่นโพด ท่วมบ่ได้ที่หามันจะ
บ่ถ่วมบ่น้ำบ่หลาย
บ่ น้ำบ่หลาย
อ่ะ
พอเตยใส่ก่อนแม่เตยมาใหญ่ไหมก่อน
สิวยัวเงียยัวเงียอยู่พี่น้อง ให้เพิ่นย้ายลงไปหมองน้ำเลิกพี่น้องนี่
ขาดก็นั่น
น้ำเลิกบ่ เป็นตามีกุ้งเลยตัวนี้
ตาย
น้ำขุ่นเนาะ น้ำมันขุ่น
แม่นน้ำคุณคุณ
ปลาซิวก็หลายหลาย
อ้าวมื้ออื่นขารุ่นน้ำพอเตยแม่เตยมึงเด้อ
สิได้ก้อยบ่มื้ออื่น เบิ่งปลาซิว
ก่อยได้ปนบ่
ยัวเงียยัวเงียอยู่น้ำมัน
ว่าแต่ปลาซิวสิเข้าก็บ่เข้า
น้ำ ปลาซิวหลายค่ะแต่เพิ่นหักบ่เข้าเนาะบ่เป็นน้ำบ่ได้ใส่โครงไก่บ่ ปลาซิวเลยบ่เข้า เป็นตะเข้าขนาดเด้ ค่ะพี่น้องก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ทุกหม่องทุกบอน
สวัสดีเด้อพี่น้อง พ่อเตยสิพายามกุ้งเบิ่งมื้อนี้ มาใส่ไว้แต่ว่าน สิเลี้ยวข้าวเช้าบ่นี่
สิผ่านบ่ล่ะพี่น้อง
เป็นไดน้อมื้อนี้
พายามตุ่มกลุ่ม อันม่ง กุ้งพี่น้อง
สิแล้วบ่อ้าวคือเห็นกระปูตัวหนึง กระปูหน้าบ่
มาใส่ไหวคำบ้านนี่เนาะ
ใส่ไว้กำบ้านเนาะ
โอ้ ยังมาเบิ้งล่ะ
สิได้ปนอยู่ดอกคือ
อ๋อ ปลากะเขาเนี่ย
ปลากะเขาแม่งขี้เต่านี่
กับบักหอย <laughs> บักหอยกะเขากับปูกะเขา อะ
เอาไปรุ่นเบิ่งอยู่เถียงพุ่นละพี่น้อง
สิได้ปนบอในมื้อนี้เนาะ
วัวใหญ่แน่อยู่เด้อเฒ่าเอ้ยกับ
เออมาแน่อยู่อะ
อ้าวมันหมาแน่อยู่ดอก
สั่นลงสั่นลง ไปถอกใส่กระตาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ
มันสิบ่ไตออกบ่
บ่ออกบ่ไตดอก หลังแหลกของมือพี่น้อง
สิแล้วเขาเช้าบ่พ่อเตยหาหลังนี่
มื้อนี้ก็วันที่สิบสองเด้อพี่น้องสิบสองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง พายามตุ่ม กุ้งตุ่มตุ่มปลาซิวแล้วพี่น้อง
อ่า
สิแล้วขาบเสาบ่
มีโอกาสแล้วคาบเช้าให้ดอกพ่อเตยนี่ โอ้โหนั่นลงนี่
สั่นลง
ก็สั่นอยู่
แนวเพิ่นบ่สั่นเนาะทีแรก เปล่าแต่อันอันนี้งับลง กระปูตัวหนึ่ง
อ้าว
หลังเหล็ก
มีเทั้งหอยเทั้งปลา
หลังเหล็กแหกมัน หลังที่สองพี่น้องสิมานบ่
รุ่นหลังสองเบิ่ง
ใส่น้ำสาพี่น้องใส่น้ำสา สิผ่านบ่หลังที่สอง โอ
อืม้
สวดเลยอู้
อ้าวชวดบานนี่จังซี่แม่
โอ้ยปลาซิวปลาอันนี่ก็เขาพี่น้องกุ้งกะหลายบานนี่อุ
กุ้งก็หลายเด้อพี่น้องบานนี่ อุ้้ยคันถือจังสีม่วนแหม
ย อู้
พูด
โอ้ยหลายคักพี่น้องเมืองแน่บาด
โอ้ยมันอันนี้ห่างนี่เด้อนี่
นี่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 มันออกมันออก
มันห่างนี่อุ้ยกุ้งเบิ่งกุ้ง เทิงกุ้งเทิงป้ลาบานอุ้ย
โอ ทั้งกุ้งทั้งปลา
ถ้าจังสีคือแหมพี่น้องบาน้นี่
เอ ย มาคักแท้ ได้หลายคักเลยหลังนี่เนาะ
นะกะกะ กะถือคือหลังนี่ห่วย
หาหลังพี่น้องมื้อนี้
หาหลังเด้อ
บ่บ่ได้ บ่มีหลายหลังคือหมู่เนาะพ่อเตย
เบิ่งเบิ่งเอ
สั้นลงเขากันสั้นลงลงซะกันทั้งๆมัน
อ พูด สั่นอยู่มันหั่นอู้ออกกับพะนั่น
นั่น ที่มันเพิ่นเอาอันนี้ขึ้นสูง
อุ้ย
เอ้ย
มันนั่นมันห่างกุ้งมันตัวหน่อยบ่ จังตี้ละพุ่นปุ้ยเอเล่เลย
อืม
คันถือจังสิคือ
ปลาขาวกะลายอ้าวกุ้งโอ้กระปูข่อยออกแล้วบัด
เฮ้ยกุ้ง คันจังสิคืออยู่พี่น้อง
เอ อ หลายคัก
คันถือจังสิชื่นใจนี่ โอ้ ปลาขาวก็ถือหลาย้ตัวเด้อ
เอ ย สวดเลย
สองหลังผ่านสองหลังผ่านแล้วล่ะนี่
เมียนเมียน เอออ้าวลุ่นเมืองหลังหลังอัน อีกสามหลังเนาะ
อีกสามหลัง
อีกสามหลังสิผ่านบ่
น้อยๆแต่ว่าเขาทาอยู่พี่น้อง
เมียน พี่น้องพี่น้องเบิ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 ง <laughs> อู้หลังที่สามอ้าวออกน้ำกับปะนันเอาไปไปมองมันขาดเอาไปใส่กระตาเฮา
กุ้ง อ้าว โอ้ยป่าเอ้ยมันขาดมันขาด มามามา
ใส่กระตา อุ้ยมาเป็นตาสะอ่อนคักพี่น้อง
มาพี่มาพี่บาน เออ
ใส่น้ำสา ก็ถือคักออกกับปะนั่น
โอ้ยมันบ่ได้ซ้อม พูด
มองเพิ่นขาดเนาะ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
อ่ะ
พูด
หาหลัง
กำลังสามหลังแรก
สามหลังแหลกผ่านไป คืออยู่ดอกพี่น้องสามหลัง
คือคือแล้วล่ะ
เทิงปลาเทิงปลาซิว
พ่อเต้ยสิได้สั่งอีกหรอกคันแนวนี่ คือคืออยู่เบิ่งกุ้งบาน พูดโอ้ยมันขาดไปตัวเฮ้ย
เอ้ ย
จังสิคือคืออยู่
ขนาดเลย สั้นล่องกุ้ง
เออ
ขนาดหาเออสามหลังได้นี่
สามหลังพี่น้องเบิ่งสามหลัง
อืมคันใดเป็นสิบกว่าหลังคือหมู่เพิ่นสิคักเนาะ
โอ้จังสิคืออยู่ จะได้สั่งเอาอีกอยู่หรอกพี่น้อง มาใส่เบิ่ง้
เอ ย
โอ้
ก็ได้กินแล้วนี่ อ่อนซ่อนเห็นหมูเพิ่นใส่
เอา มาซ่อนน้ำพอเตยเนี่ยบาทนี่
นั่นยังบ่ทันหมดเด้นั่น เออพุ่นน่ะ
บ่ได้ซ่อมพี่น้องบ่ได้ซ่อมเพิ่นละขาด
มันมันขาดเนาะ มันเป็นหมุงปลามันบ่ค่อยบ่ทนปานใดเนาะ
แม่น เออ
ผามันขาดเร็ว
จังสิคือๆแหม
แม่น อุ้ย
สามหลัง
สามหลัง สุดยอดเลย หลังที่สี่พี่น้องหลังที่สี่ ปลาซิวเต้นดุ้งเด้งดุ้งเด้งสานี่
เข้าให้บ่น้อ
โอ้ยปลาซิวพี่น้อง <laughs> แตกสวดสวด สิมีกุ้งมีปลาเขาบ่ล่ะ
เงียบแท้หลังเฮ้อ
คือมิดแท้
เฮ้อ
โอ้ย
บ่ไปพี่น้องเฮาลุ้นๆเบิ่งคือสิเต้นๆนี่
อุ้ย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอาไว้พี่น้องเฮาลุ้นใกล้ๆเด้อบ่ทันยก
เบิ่ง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 
ปื้อ
เอา
กุ้ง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 บานปลาบ่หลายกุ้งเด้อบานนี่
ผ่านผ่านอยู่ กุ้งหลายพี่น้องกุ้งหลาย
กุ้งกุ้งเบิ่งกุ้งบานกุ้ง
ปลากระเดิด
กุ้ง
อู้ เอาหลังนี่คือคืออยู่ดอกพี่น้อง
เออ กุ้งอ่ะ
มีแต่กุ้งยังใส่ได้อยู่
กุ้ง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 
ยังผ่านอยู่
อ่าพอแล้วคาบเช้าแล้วละพอเตยไม่เตยนี่
ถอก ตัวใหญ่ไว้กุ้งได้นี่
กุ้งเข้าใจดู
แม่น ปลาซิวผัดบ่เห็นเขาเนาะ
ปลาบ่เข่านี่นี่
จังใดวะ น้องนี่ปลาบ่เขา ปลาซิวเต้นสวดสวดอยู่แม่เตยว่าแม่นสิปลาซิวเต็มบ่เขาพี่น้อง บ่แม่นแนวเพิ่นบ่
เดี๋ยวจะกุ้งก็ยังดีเลยล่ะ
อืม
หลังที่สี่
สี่หลัง
ถือว่าผ่านอยู่พี่น้องได้หลายเติบ ที่หลัง
ปลาสิเอาไปหมกเลยพี่น้อง
หมกเทียง ปลาจิกุ้งก้อยปนตำปนพี่น้อง จ้าก็คือออกหยากับปลาขาวโอ้ยปลากระเดิด
ก็อัน เปิดดึงออกไปยังเคาะบ่ออกก็ได้เนาะ อืม ผ่านแล้วผ่านแล้วพี่น้อง มานแล้ว เอาหลังสุดท้ายมานี่
หลังที่หา เป็นได
สิคือบ่
มีสวดมีเสิร์ดบ่ แต่ว่ากุ้งนี่คือสิพอได้อันนี้ยองแนมเห็นอยู่ ปานบ่ขวาบุ
ดิ่นดงเดงดงเดงโอ้ย
โอ้ โหกุ้ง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  โอ้จะตัวใหญ่กุ้ง
อ้าว ยังหมานอยู่พี่น้องยังหมานอยู่
ไหนล่ะ
โอ้แต่ว่าหักสู่ซานั่นบ่ได้เว้ย
สู่ตัวนั้นบ่ได้
แม่น
แต่ว่าก็ยังพอให้ปนอยู่หรอกพี่น้อง มันมีแต่กุ้งพุ่น
มีแต่กุ้ง
กุ้งกุ้ง
กับปลากระเดิดแน่
ปลากระเดิดปลากระดีพุ่น
ปลากระดีบ่
อืม
บ้านแม่เตยเอิ้นแต่ปลากระเดิดนี่ล่ะ
แม่น
ปลาซิวหลายเว้ยแตกสวดสวด
แมลงพอเตยสิพาไปใจหม่องใดดอกแมลงจักสิได้กินมื้ออื่น
ถือว่าผ่านอยู่ดอกพี่น้องหาหลัง
อืม
อุ้ย
มันกุ้ง
ผลมีแต่กุ้งเลย
ตัวนี้มีแต่กุ้ง ตัวใหญ่ดีอยู่กุ้งตัวนี้
อืม มันหักอันใส่ดูพี่น้องใส่ดู พี่น้องเพิ่นใส่ดู
โอ้ยใส่ดูหาหลังบ่ได้หน่อยเด้อซ้ำถือว่าผ่านแล้วโลด
แม่นถือว่าผ่าน คันเป็นสิบหลังคือเพิ่นนี่บ้า สิเข้าท่าอยู่
ยินหมู่เพิ่นใจสิบแปดสิบเก้าหลังเป็นตะม่วนแฮง
ม่วนติละได้หลาย
อืม
อ่ะสิสรุปคลิปเลยบัดนี้ ค่ะพี่น้องก็ขอสรุปคลิปในเสาร์วันที่ สิบสองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตก ผ้าใส่ตุ่มปลาซิวไว้คำตั้งแต่คำว่านเนาะ
แม่น
ตั้งแต่สวงแรงเมื่อวานเนาะกะหมานพี่น้องหมาน
หากินกับหากินข้าวเช้าพี่น้อง
เทิงเงินกุ้งเทิงปลาพี่น้อง ตุ่มหาหลังได้หลายเติบอีหลีพี่น้อง
ถือว่าผ่านสุดๆเลยละ
ผ่านเลยหมานสุดๆเลยเนาะ
จะ
ค่ะ
โล่อยู่คือ
ว้าย เกือบโลค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกด้วยจ้าขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาวอาทุกหม่องทุกบอนและพี่น้อง ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ